สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะสำหรับชาวราศีตุลจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าความรักชาวราศีตุลในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะ พรึบ อ้าวการเดินทางครั้งใหม่ก็ได้ The Fools เลยนะตัวเองนะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีอิสระเสรี อยากทำอะไรทำ อยากไปไหนไป นะ อยากจะกินอะไรก็กิน อยากซื้ออะไรก็ซื้ออะไรประมาณนั้นนะ มีความสุข นะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าใดๆก็ตามนะคะ อะไรที่ ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นอ่ะ ไม่มีภาระ อืม ใช้ชีวิตได้ดังใจนะคะ เป็นที่อิจฉาของคนอื่นนะเอาดีๆนะ ชีวิตแบบนี้อิสระเสรีเนี่ยนะคะทำไมมึงไม่ไม่ทำไมคนอื่นเขาอิจฉา ทำไมเขาอิจฉาตัวเองนะ จริงๆแล้วเนี่ย แต่เนี่ยเขาได้ The Moon นะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ต่อหน้าก็อย่าง ลับหลังก็อย่างอ่ะตัวเองอ่ะ คือเขาเรียกอะไร ต่อหน้าก็ทำเป็นเหมือนคนที่แบบว่ามีความสุข enjoy อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่จริงๆแล้ว แอบซ่อนความรู้สึกลึกๆในใจอยู่นะตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่านั้นในช่วงนี้นะคะ เรื่องของความรักเนี่ยคือ คุณอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญ อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยคือด้วยความที่แบบ ถ้ามีแฟนอยู่แล้ว เอางี้ดีกว่า ถ้ามีแฟนอยู่แล้วนี่คือทะเลาะกันอ่ะ อืม พอทะเลาะกันปุ๊บก็ ไม่สนใจละ อืม อยากทำอะไรทำนะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งนะคะ บางครั้งนะคะ เวลาที่เราทะเลาะกันแล้ว แล้วเราไม่หันหน้าคุยกันนะคะ ไม่ยอมมึนมึนใส่กัน มีแบบ มีแต่บรรยากาศอึมครึมเวลาที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย เอาดีๆนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคือแบบ มันจะต่างคนต่างไปนะ อืม ต่างคนต่างไปแบบนั้นมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามนะสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือว่าบางครั้งคนเราเนี่ยนะคะ มันก็ต้องมีถูกมีผิดกันบ้างนะ มันไม่มีใครที่จะเพอร์เฟกต์ไปซะทุกสิ่งอย่างหรอกนะคะ บางทีเราเองก็อาจจะเป็นคนผิดอ่ะ เราอาจจะตัดสินใจผิดก็ได้ เราจะอาจจะไม่ได้พูดความจริงก็ได้ นึกออกไหม เออ บางทีเราอาจจะแบบด้วยความที่แบบปัดรำคาญอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดพูดไปอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นน่ะ อืม ว่าสิ่งที่เราพูดไปมันจะส่งผลมา มาถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามนะ เวลาที่เรามีเรื่องที่แบบระหองระแหงกันเนี่ยนะคะ ต้อง พยายามใส่ใจความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย ยังไง คือเวลา คือคุณต้องต้องรู้จักคิดบ้างว่าถ้าเป็นตัวเราสมมตินะ ถ้าเป็นตัวเราเนี่ย เราจะรู้สึกไง เออ ถ้าเป็นเขาเขารู้สึกไง ถ้าเป็นเราเรารู้สึกไง เออ มองในมุมของคนอื่นบ้าง นะคะ แล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญคือถ้าไม่ชอบใจอะไรใดๆก็ตามเนี่ยคือแบบต้องพูดคุยกัน ต้องพูดออกมาค่ะ ต้องพูดความรู้สึกตัวเอง เพราะบางทีนี่คือแบบ ให้เดามันเดายากนะเอาดีๆ <laughs> มันเดายากนะ อืมคือถ้าคุณไม่ใช่คนที่ประเภทแบบรู้ใจกันจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ยากมากเลยนะ คือถ้าให้มันชัดเจนก็คือพูดอะถ้าไม่พูดมันก็มันก็นะมันก็ยากที่จะเดานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใดๆก็ตามเราเองก็ต้องแบบ พยายาม เขาเรียกอะไรอะเอาแบบเอาความผิดพลาดของตัวเองมาเป็นบทเรียนชีวิตอะนะคะซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันรวมไปถึงคนที่แบบ เออเขาเรียกอะไรอะคนที่แบบ เคยเลิกกันมาก่อนด้วยนะ เออเอาดีๆนะคะ คนที่เลิกกันไปหรือแบบห่างกันไปคนที่แบบไม่ได้แคร์ความรู้สึกใครๆอะไรอย่างเงี้ยใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีเนี่ยคุณอาจจะยังไม่เจอรักแท้นะคะ เออ เจอถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังมีนิสัยลักษณะแบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆเนี่ย เวลาที่มาเจอคนที่เขารักจริงๆเนี่ยมัน มันมันมันจะไม่ดีอะตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะสิ่งที่เราเคยทำนะคะสิ่งที่เราเคยผิดพลาดเราต้องรู้จักที่จะเรียนรู้จักมันแล้วก็อย่าทำซ้ำนะคะเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราได้เจอกับคนที่เขาแบบเขาจริงใจกับเราจริงๆอ่ะเขารักเราจริงคนได้ไพ่ควีนนี่ก็ดีนะจริงๆควีนปิดนี่ดีคือดีเลยนะถ้าถ้าเป็นคนโสดนี่คือแปลว่า มีโอกาสจะได้เจอคนที่ใช่อ่ะเจอคนที่เขารักเราจริงๆอะไรเงี้ยเจอคนที่เขาแบบพร้อมที่จะดูแล take care เราอะไรเงี้ยนะคะค่อนข้างที่จะดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะดีในแง่ที่ว่าบางคนอ่ะไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจแต่เขาก็ยังแคร์ตัวเองอยู่ นึกออกไหม แต่คุณอย่าลืมนะคะว่า บางครั้งความอดทนของคนเรามันก็มีจำกัดนะคะตราบใดก็ตามที่คุณมีสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่คุณไม่รู้จักที่จะรักษามันเอาไว้เนี่ย สุดท้ายแล้วอะ สิ่งสิ่งนั้นมันก็จะไม่อยู่กับคุณอีกต่อไป นะคะเพราะนั้นนี่เป็นจุดที่คุณเองก็ต้องพึงระวังเอาไว้ให้ดีๆนะคะคือแน่นอนว่าเขาอาจจะยังสนใจเขาอาจจะยังใส่ใจเขาอาจจะไม่ได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจเขาอาจจะอึดอัดใจอยู่ก็ได้นะคะแต่ว่าเขาไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกซึ่งอันนี้เป็นเรื่องยากอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอคนประเภทปากหนักเนี่ย มันเป็นเรื่องยากแล้วยิ่งถ้าคุณไม่ใส่ใจเนี่ย มันจะยิ่งแบบ มันจะยิ่งห่างเหินกันไปเรื่อยๆเนี่ยคุณได้สองดาบด้วยสุดท้ายก็จะแบบเข้าถึงกันไม่ได้ อืม เข้าถึงกันไม่ได้จะใช้วิธีการแบบ บังคับขู่เข็นข่มขู่ก็ไม่ได้ อืมนะคะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าอยากที่จะแบบให้คนอื่นเขาแบบ เอ่อ เอาชนะใจเราอะเออเนี่ยถ้าอยากจะเอาชนะใจคนอื่นดีกว่านะถ้าคุณอยากที่จะเอาชนะใจคนอื่นบางครั้งเนี่ยเราเองก็ต้อง รับรู้แล้วก็เข้าใจ เขาด้วย นะคะแบบเนี้ยมันถึงจะมันถึงจะรอด นะมันถึงจะรอดแล้วบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะพูดอะไรออกไปบางทีเนี่ยเราต้องรู้จักคิดให้มากกว่าเดิมนะคะอย่าพูดเล่นๆส่งๆเล่นสนุกๆบางทีแบบคำพูดสนุกๆเนี่ยคนอื่นเขาคิดมากนะคนอื่นเขาคิดลึก แต่เราไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> นึกออกไหมอีนี่พูดไปไม่ได้คิดหาอะไรหรอกนะคะแต่อีกฝั่งนึงไม่ใช่เขาคิดลึกเขาคิดมากเพียงแต่เขาไม่ได้พูดแล้วไม่แสดงออก นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางคำพูดของเราคำพูดล้อเล่นเนี่ยแย่ๆเล่นๆไปบางทีมันอาจจะไปทำร้ายจิตใจคนโดยที่แบบ เราเองก็ไม่คาดคิดมาก่อน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะคะที่สำคัญคืออย่าได้ใจให้มันมากนักบางครั้งเนี่ยเวลาที่เขาไม่ได้ตอบโต้คุณนะ ไม่ได้หมายความว่าเขาเอออห่อหมกไปกับคุณด้วยไม่ได้หมายว่าเขารู้สึกสนุกหรือยินดีหรือแบบ เออสนุกไปกับสิ่งที่คุณทำนะอันนี้อันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังเอาไว้ให้มากๆเนี่ยเวลาคุณได้ไพ่สองใบนี้บอกเลยนะคะโอ้โหเขาเขาไม่พูดอ่ะ อืมเขาไม่พูดเลยอ่ะก็ปล่อยให้คุณแบบสำแดงแสดงฤทธิ์เดชออกไปนึกออกไหม นะคะแสดงฤทธิ์อยากทำอะไรก็ปล่อยเต็มที่เลยนะคะไม่พูดแต่เขาเก็บ นะเก็บเอาไว้ทุกเก็บทุกสิ่งเก็บทุกเม็ดอ่ะ เก็บทุกรายละเอียดอ่ะ อืมแล้วเมื่อความอดทนมันมันมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็ พอเถอะ นะทางใครทางมันก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นก็ระวังเอาไว้นะคะชาวราศีตุลคะอย่าทำเป็นเล่นให้มันมากนักนะคะอย่าไปล้อเล่นอย่าไปเล่นสนุกอย่าคิดว่าไม่มีอะไรนะคะคือไอ้เวลาที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าไม่มีอะไรหรอก มันมักจะมีอะไรเสมอ <laughs> จำไว้นะเวลาที่เรารู้สึกแบบนั้นนะมันมักจะมีอะไรแอบซ่อนอยู่เสมอ และมักเป็นสิ่งที่เรามองข้ามอยู่ตลอดเวลาและเป็นสิ่งที่เราไม่เคยใส่ใจเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความรักนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีแฟนแล้วต้องใส่ใจค่ะ นะคะต้องใส่ใจนะคะต้องใส่ใจความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะแบบนั้นมันถึงทำให้ความรักมันถึงอยู่รอดกันได้นะ และถ้าใครที่โสด คนโสดถามว่ามีโอกาส ไหม มันก็มีแหละแต่คุณต้องต่อสู้แย่งชิงคนอื่นพอสมควรนะคะคนที่คุณชอบบางทีเขาไม่เขา คือมันให้ความรู้สึกบางทีความความดันทุรังของเรามันก็มีเยอะนะ อืม ความดื้อรั้นความดันทุรังเราค่อนข้างสูงนะคะแต่ถามว่ามีโอกาสอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะมีโอกาสเจอแหละตัวเองนะถ้าคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ใช่เจอคนที่เขาชอบเรามีคนที่เขาแอบชอบเราอยู่นะอะไรประมาณนั้นแต่ต้องพยายามหน่อยนะตัวเองเพราะว่าคนคนนี้ก็ไม่ง่ายอ่ะอืมไม่ง่าย ไม่ง่ายคือในแง่ที่ว่าเขาเองก็ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกกับเราด้วยนะคะต่อให้เราพยายามรุกเข้าไปมันก็มันก็ยังไม่ง่ายอยู่ดีนะต้องพยายามนะมีโอกาสมีโอกาสจะได้นะคะแต่ต้องพยายามพยายามหนักมากแล้วอาจจะต้องใช้เวลานานด้วยนะสำหรับคนคนนี้นะอ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวราศีตุลนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ